ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับกฎใหม่นะครับของ YouTube นะในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมนะครับในการที่เราจะทำการเปิดนะครับวิธีการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับผมนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับกับพี่ๆที่แบบว่ากำลังทำช่องอยู่นะหรือว่าเริ่มทำช่องอยู่แล้วอยากจะรีบปั่นนะครับช่องของตัวเองเนี่ยให้ทำการเปิดรายได้ให้ไวๆนะครับก็เรามาอัปเดตกันดูนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีข่าวมาแล้วนะว่าทาง YouTube เนี่ยเขาจะปรับเกณฑ์ใหม่เลยนะซึ่งปรับเกณฑ์ใหม่เนี่ยนะอันนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่ทำ YouTube ใหม่ๆหรือว่าเพิ่งเริ่มจะทำนะนะครับหรือว่าพี่ๆที่มีช่องอยู่แล้วแล้วแบบเออ subscribe เอ่อสักสามสี่ห้าร้อยใกล้ๆนี้นะครับก็ใกล้ๆถึงเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนเกณฑ์นี้นะครับหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่นี้ขึ้นมาถึงประเทศเราเมื่อไหร่นะเออพี่ๆที่มีเกณฑ์ที่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะทำการเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้มากขึ้นนะครับผมได้เร็วขึ้นนะนะครับก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังทำช่องนะครับเหมือนผมแบบนี้อยู่นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กฎเกณฑ์ใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกฎเดิมก่อนนะครับว่ากฎเดิมเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่ผมผ่านมานะก็คือใช้กฎตัวนี้เลยนะ ก็จากกฎเดิมนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่ผ่านมานี้นะครับรวมรวมถึงกระทั่งช่องที่ผมทำด้วยนะก็ผ่านเกณฑ์ตัวนี้นะอ่ะคือหนึ่งเลยนะครับเราต้องยืนยัน สองขั้นตอนก่อนนะคือยืนยันตัวบุคคลแล้วก็ยืนยัน Account ให้เรียบร้อยก่อนนะครับสองนะครับผมชั่วโมง ในการชมนะครับก็ต้องให้ครบภายในหนึ่งปีอ่ะต้องมีการชมในช่องเรานะหรือว่ามียอดวิวเนี่ยประมาณ สี่พัน ชั่วโมงนะครับถึงจะทำการผ่านนะครับในกฎของข้อที่สองนี้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ กฎนะครับก็คือต้องไม่ทำผิดกฎของหลักชุมชนนะอย่างเช่นการเผยแพร่คลิปลามกอนาจารหรือว่าการเผยแพร่เกี่ยวกับพวกยาเสพติดอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันผิดกฎเนี่ยก็ไม่ได้นะครับผมนะครับข้อสุดท้ายเลยนะครับข้อที่สี่ก็คือคนติดตามนะครับจะ หนึ่งพัน คนนะคือคือโดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะครับเป็นหลายปีเลยนะคนติดตามเนี่ยพอถึง หนึ่งพัน ปุ๊บนะสามกฎที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราคอมพลีทแล้วเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มให้เรากด ผูกกับ AdSense นะครับผมคือผมมีคลิปที่ทำอยู่นะลองไปดูกันได้นะครับก็ผูกกับ AdSense เสร็จเนี่ยเวลามีคนมาดูยอดเราถึงปุ๊บพอมันตัดหนึ่งร้อย ยู เอส หรือประมาณ สามพันห้าร้อย นะเขาก็จะโอนเงินเข้ามาในบัญชีเรานะครับอันนี้ก็คือเราสามารถเปิดสร้างรายได้สำเร็จนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ต่อไปเนี่ยทาง YouTube เนี่ยเขาจะเปลี่ยนกฎใหม่นะซึ่ง ซึ่งกฎนี้นะครับมี มีหลายประเทศแล้วนะครับผมนะครับที่ ได้เริ่มบังคับใช้กฎใหม่แล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะพูดเกริ่นให้ฟังนะครับผมนะครับแต่ขออนุญาตไปพูดในส่วนของกฎใหม่ก่อนนะครับ ว่ากฎใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมนะครับกฎใหม่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะกฎใหม่เพิ่มมาแล้วนะครับก็คือลดจาก หนึ่งพัน sub นะ เป็นห้าร้อย sub นะครับผมนะครับแล้วก็กฎข้อที่สองนะครับก็ต้องถ้าจะผ่านเกณฑ์เนี่ยก็คือเราต้องทำการอัปโหลดวิดีโอนะครับภายในสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันนั่นเองนะครับผมต้องต้องให้อยู่ในเกณฑ์นี้ห้ามน้อยกว่านี้นะ และนะครับผมยอดวิวนะครับผมยอดวิวนะครับจากเดิมเนี่ยมันเป็น สี่พัน ชั่วโมงต่อปีใช่ไหมครับอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็น สามพัน ชั่วโมงต่อปีนะครับน้อยลงไปอีกนะครับผมนะครับหรือนะครับมีคนมาดูใน Shorts เรานะ เวลาเราทำ Shorts ขึ้นอย่างเงี้ยครับถ้ามีคนดูเกินสามล้านนะภายในเวลาสามเดือนนะครับผมเราก็จะผ่านกฎแล้วเราก็จะสามารถเปิดทำรายได้กับ YouTube ได้นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ากฎใหม่เนี่ยทำให้ยูทูบเบอร์ใหม่ๆหรือว่าพี่ๆที่ทำช่องกำลังทำช่องอยู่ใหม่ๆเนี่ยสามารถผ่านได้อย่างง่ายดายมากเลยนะอ่ะโอเคจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่าง อ่าทำเป็นตารางขึ้นมาให้เลยว่ากฎเก่ากับกฎใหม่เนี่ยมันมีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับผมนะครับอ่ะก็จะมาดูในส่วนของรูปนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นกฎใหม่ที่เขาได้ทำการบังคับใช้ไปแล้วในบางประเทศนะอ่าบางประเทศในที่นี้นะครับก็จะมีสหรัฐแคนาดานะครับกลุ่มประเทศสหราชอาณาจักรนะครับไต้หวันเกาหลีนะครับก่อน ประเทศพวกนี้คือดำเนินการใช้กฎนี้ไปแล้วนะผมเข้าใจว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับก็จะไล่มาเรื่อยจนถึงเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ๆท่านไหนที่กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นข่าวดีมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับกฎเดิมนะครับก็คือข้อหนึ่งอันนี้เลยนะ เห็นไหม ก็คือเหมือนกันนะครับยืนยันสองขั้นตอนนะครับต่อมานะครับข้อที่สองก็คือเหมือนกันเลยนะครับเนื้อหาวิดีโอต้องไม่ผิดหลักชุมชนนะครับไม่ผิดหลักยังไงนะครับเนื้อหาไม่เกี่ยวกับการพนันหลอกลวงความรุนแรงของผิดกฎหมายนะครับไม่เกี่ยวกับการที่ก่อให้เกิดความแตกแยกศาสนาเชื้อชาติเพศการเมืองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะครับผมที่ไม่ได้รับการรองรับจากองค์การอนามัยโลกนะครับประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของส่วนวิดีโอต้องห้ามนะนะครับ กฎข้อที่สามนะครับนี่อันนี้ต่างกันแล้วครับ เดิมเนี่ยจะมีคนดูวิดีโอของเราเนี่ย นะครับครบ สี่พัน ชั่วโมงนะ ภายในหนึ่งปีนะครับกฎใหม่เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่แล้วครับกฎใหม่จะเปลี่ยนเป็น มีคนดูวิดีโอของเรานะครับ สามพัน ชั่วโมง ภายในหนึ่งปี นะครับก็คือจะน้อยลงไปกว่าเดิมอีกพันชั่วโมงนะเยอะมากนะครับผม นะครับต่อมานะครับข้อที่สี่นะครับ คน subscribe นะครับต้องมีครบ หนึ่งพัน นะ อันนี้คือผมก็ผ่านกฎนี้มานะครับด้วย หนึ่งพัน เหมือนกันนะนะครับกฎใหม่จะเหลือแค่ห้าร้อยเองนะอันนี้แจ่มเลยสำหรับคนที่ทำเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะครับผมนะครับดีเลยนะครับก็ทำให้เรา เอ่อเขาเรียกอะไรทำให้เรา เอ่อเปิดรายได้ได้เร็วขึ้นนะนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับกฎใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะผมเข้าใจว่าอีกไม่นานนะ ประเทศไทยก็จะได้ใช้นะครับผมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆหลายๆคนหรือว่าน้องๆที่กำลังทำช่องนะครับผมไม่ต้องไปท้อแท้นะทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาติดตามช่องเราเองนะครับ เราเราก็จะผ่านกฎตรงนี้นะครับ ไปโดยปริยายหรือว่าไปโดยธรรมชาตินะครับผมนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับครับ ส่วนผมก็ฝากพี่ๆช่วยกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะถ้ามีข่าวสารหรือว่าเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว